41 หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 44 จังหวัดยะลา คือตำรวจทั้งสองนายท่านก็มาละหมาดด้วยการแต่งกายชุดละหมาดนะฮะ
อืม
บาดแผลที่พบคือถูกยิงที่ศีรษะเลยนะครับแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องโถงของมัสยิด ผู้ที่มาละหมาด ทุกคนตื่นตระหนกตกใจกันหมด บอกว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ทุกคนต้องมาประกอบพิธีละหมาดที่มัสยิดก่อนถึงเวลาละหมาดผู้เสียชีวิตทั้งสองก็มาจากฐานปฏิบัติการ
ค่ะ
ฐานที่ตั้งแล้วก็มาร่วมละหมาด ตอนที่กำลังจะเริ่มละหมาดมีคนร้าย4คนเป็นผู้ชาย ขี่จักรยานยนต์มา2คันมาจอดหน้ามัสยิด คนร้ายที่เป็นมือปืน2คนเดินเข้าไปทำความสะอาดร่างกายที่ทางมัสยิดเขาจัดเตรียมเอาไว้คนจะเข้าไปต้องทำความสะอาดร่างกายก่อน พอเข้าไปแล้วก็ทำทีเหมือนจะมาร่วมละหมาดด้วยอีก2คนอยู่บนรถจักรยานยนต์รออยู่ข้างนอกหลังจากนั้น2คนที่เป็นมือปืนที่เข้ามาในมัสยิดก็แยกกันเดินเข้าไปในห้องโถง แล้วไปยืนด้านหลังผู้ตายเหมือนกับรู้เลยว่าเนี่ยคือตำรวจตระเวนชายแดน
ค่ะ
ชักปืนพกออกมา จากเสื้อคลุมจ่อศีรษะทั้งคู่แล้วก็ยิงนะฮะ ทั้งคู่ก็ล้มลงนอนเสียชีวิตคาที่ส่วนคนร้ายยังขโมยปืนพกของผู้ตายไป1กระบอกด้วยแล้วอาศัยช่วงชุลมุนออกไปขึ้นจักรยานยนต์ที่เพื่อนจอดรออยู่
อืม
แล้วก็ขี่หนีไปอย่างรวดเร็ว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่านี่เป็นฝีมือของกลุ่มก่อความไม่สงบในการสร้างสถานการณ์นะครับแล้วก็พฤติกรรมนี้นะฮะ แน่นอนว่าต้องการสร้างความหวั่นไหวความหวาดวิตกให้กับ ชาวไทยผู้นับถือศาสนาอิสลาม
ค่ะ
ที่จะต้องมาละหมาดนะฮะ ก็เลยวางแผนที่จะมายิงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะเดินทางมาละหมาดที่นี่
มันรู้อยู่แล้วว่าเจ้าหน้าที่จะมาละหมาดทุกวันศุกร์ก็แฝงตัวมาทำทีมาละหมาด
แล้วเดินไปถูกคนเลย
ใช่
คือว่าเนี่ยสองคนนี้เลย
จ่อยิงเลยนะคะ
ครับ